ไงฮุนมาเน็ต สบายดีไหม ได้ข่าวว่าไปหลอกนะครับทูตของญี่ปุ่นไปหลอกทูตทหารญี่ปุ่นเข้าพบ ว่าจะแจกสายสะพายติดเหรียญตราเกียรติยศให้สุดท้ายได้ข่าวว่าไปขอบริจาคอาวุธเขาเหรอ นี่เรากระจอกขนาดนี้เลยเหรอ และที่สำคัญขออาวุธจากญี่ปุ่นไม่ว่านะครับขอของเหลือกินเหลือใช้จากญี่ปุ่นมาแล้วไม่ว่ายังจะเป่าหูนะครับทูตทหารญี่ปุ่นบอกว่าอย่าคบกับไทยตอนนี้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศผู้ลุกรานประเทศเขาไปเป็นผู้ลุกรานดินแดนเขาเขามีความจำเป็นที่จะต้องปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนจะต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์เทียบเท่ากับการต่อสู้ไทยจึงขอรับบริจาค ขอทานเลยนี่หว่าเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปฟังสาระดีๆจากช่องป๋าหนุ่ยทีวีก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่าในเรื่องของเมื่อ 3-4 วันที่แล้วเนี่ยนะครับนายฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับได้เชิญทูตทหารญี่ปุ่นเข้าพบนะครับชี้แจงเรื่องสถานการณ์ระหว่างไทยกับเขมรโดยนายฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับก็ได้เป่าประกาศให้กับทางทูตทหารญี่ปุ่นทราบว่าเขาถูกทางการไทยเนี่ยลุกลานสั่งปิดด่านกลั่นแกล้งทุกรูปแบบไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขมรเนี่ยต้องได้รับความเดือดร้อนนะครับและที่สำคัญนะฮะกองทัพไทยเนี่ยได้ขนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมาประชิดแนวชายแดนโดยที่เขมรเองเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้เต็มรูปแบบดังนั้นจึงอยากจะขอร้องทางญี่ปุ่นนะครับว่าถ้าท่านเหลือเศษอะไรก็แบ่งกับเราบ้างเราขอใช้บ้างแล้วจะใช้เป็นเหรอ ภาษาจีนยังอ่านไม่ออกนี่มึงจะไปอ่านภาษาคันจิของญี่ปุ่นเขาเนี่ยนะชิโมชิเมชิมาเซมาคุเตะเนี่ยนะ คลวย นะครับและที่สุดของแจ้เนี่ยนอกจากจะใส่ร้ายประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับแล้วยังจะหน้าด้านบริจาคขอรับบริจาคอาวุธจากเขาอีก มึงคิดว่าญี่ปุ่นกับจีนเขาสนิทกันแค่ไหน นี่คือสันดานเขมร ตอนไปกู้เงินจีนตอนที่พ่อมึงไปกู้เงินจีน2 รอบแล้วจีนไม่ให้มึงกวักมือเรียกสหรัฐเข้ามา จีนเขาถึงเกลียดมึงไงเขาถึงเกลียดมึงไงฮุนมาเน็ต แล้วพ่อมึงพยายามไปโอจีนไปชี้แจงกับจีนแล้วแทนที่มึงจะหยุดมึงไม่หยุดมึงเสือกไปโพสอีกไอ้พวกบ้าโซเชียล ไปโพสต์ว่าสหรัฐอเมริกานะครับตอบรับให้ความร่วมมือการฝึกทหารระหว่างอะไรครับ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับเขมร นับตั้งแต่ปี 2017 เราไม่เคยฝึกร่วมกันแต่นับจากปีนี้จะมีโครงการฝึกร่วมกันมึงทำให้จีนแม่งแค้นเลยทีนี้แทนที่จะนั่งรอเก็บดอกเบี้ยนะมีบ้างไม่มีบ้างกลายเป็นว่ามึงต้องเดือดร้อนฮ่องเต้สีจิ้นผิงกูมาเลยสีจิ้นผิงเห็นภาพนี้ทนไม่ได้มาเสร็จปุ๊บเป็นไงครับมาเจอชุดซัมปอต สีจิ้นผิงเขาจะมาดูชุดสบาย แต่สุดท้ายเป็นไงนางงามมึงน้องมิ้นเป็นไงใส่ชุดซัมปอต นะครับ แล้วก็การมาของสีจิ้นผิงครั้งนี้เขามาทวงหนี้ แต่ขแมร์ไทม์เป็นไงครับ บอกสีจิ้นผิงมาเยือนสร้างความมั่นใจให้กับประเทศเขมรเขามาทวงหนี้ ก่อนกลับเขายังบอกเลยอย่าลืมนะเกาะกงเนี่ย150 ปี ไอ้บ่อเหมืองทองมึง170 ปีอย่าลืมนะแล้วสี่จังหวัดรีบโอนให้เรียบร้อย นะครับ สุดท้ายเขมรขายชาติแดก ฮุนเซนฮุนมาเน็ตขายแผ่นดินตัวเอง เพื่อแลกผลประโยชน์เข้ากระเป๋า คนเขมรยังต้องแดกข้าวแย่งกับหมาอยู่เลย ทุกวันนี้คนเขมรจำนวนมากแดกข้าวไม่ถึง3 มื้อ แล้วเป็นยังไงครับ พอจีนไม่ให้ความร่วมมือ ก็หนีไปคบญี่ปุ่น ไปอวยญี่ปุ่นบอกอู้ยญี่ปุ่นอยู่กับเรามานาน เราเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน แต่ว่ามีอาวุธเหลือๆบ้างไหมให้เราหน่อยสิ อะไรแบบนี้ แล้วพอญี่ปุ่นก็บอกเดี๋ยวกลับไปบ้านเช็คดูก่อนนะเพราะว่าของเหลือนี่ยังเต็มไปหมดเลยยังเช็คไม่ออกเลยว่ามีอะไรบ้าง แถมยังมาใส่ร้ายประเทศไทยอีก พอหลังจากไปหลอกเข้ามารับสายสะพายติดเข็มตาเครื่องราชเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไง หลังจากนั้นมา1 สัปดาห์ เมื่อวันนี้ครับ ผู้บัญชาการทหารบกญี่ปุ่น ไม่ใช่ทูตทหารนะ แต่เป็นผู้บัญชาการทหารบกญี่ปุ่น ได้เดินทางมาพบผู้บัญชาการทหารบกของประเทศไทยอย่างเป็นทางการเดินตรวจพลสวนสนามเป่าแต่ปิดปีปิดเตะเท้าเตะตึงติดตบเรียบร้อยชักกระบี่ปุ้งปัง ตบหน้าเขมรแหกหน้าเขมรชัดเจนครับ คราวที่แล้วก็ไปหลอกทูตทหารเข้ามาไง นะคราวนี้ก็คิดว่าเป็นยังไงทูตทหารก็คงจะมาเยี่ยมเราไม่รอบนี้ผู้บัญชาการมาเองครับนายมิซูชิโชโมโตะอะไรนั่นนะผู้บัญชาการทหารบกญี่ปุ่น เยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการและได้พูดคุยกันเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับพูดคุยกันหลายเรื่องและเรื่องที่สำคัญที่สุดที่พูดคุยก็คือเรื่องของการรักษาสันติภาพ ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้ชี้แจงไปนะครับว่าในส่วนของประเทศไทยเรายึดถืออาณาเขต1:50,000 ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเองก็ยืนยันว่า1:50,000 นั้นเป็นแผนที่ที่ทั่วโลกเขาใช้กันอยู่เป็นมาตรฐาน นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้บัญชาการทหารบกญี่ปุ่นการมาเยือนครั้งนี้นอกจากจะแลกเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเตรียมจะแลกเปลี่ยนการฝึกซ้อมรบกันสังเกตนะครับในปีนี้เนี่ยจีนก็เนี่ยฝึกกับเราไป2รุ่นและทหารเรือรุ่นหนึ่งทหารอากาศนี่ก็จะไปเดือนหน้าเนี่ยกลางเดือนหน้าเนี่ย แล้วที่ฝึกจบล่าสุดนี่ก็ฝึกการรบทางอากาศกับทหารอากาศอินโดแล้วเดี๋ยวกลางเดือนนี้ก็จะมีอีกล็อตหนึ่งนะครับล็อตที่มาฝึกกับทหารมาเลเซียทั้งกองทัพบกแล้วก็กองทัพอากาศ แล้วต้องแบ่ง2ชุดอีกนะครับเอาไว้ฝึกกันนี่ญี่ปุ่นเดินทางมาขอฝึกร่วมด้วย เท่ากับว่าเป็นการฉีกหน้าแหกอกทางขาฮุนเซนล้วงเอามือไปล้วงไข่ อายไหมครับ ไปคุยกับญี่ปุ่นยังไงคุยให้เขามาฝึกกับเราอะ <laughs> นี่คุยอะไรเนี่ยบอกพ่อเลิกกินเถอะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอายุเยอะแล้วเดี๋ยวไปโพสที่อะไรแบบไปโพสหนังโป้งหนังเดี๋ยวจะไปวางลิงก์นะนี่เตือนฮุนเซนก่อนเลยนะนี่คุณมันเน็ตไปบอกพ่อนะไอ้ลงรูปไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าพ่อมึงวางลิงก์นี่นะไอ้เหี้ยแม่งชัดเลยไอ้สัตว์ไอ้ที่โดนเมียดึงหูลากไปแดกข้าวเนี่ยที่แรกกูก็เข้าใจว่าไปตอบคำถาม FC โอ้ไอ้เหี้ยไปดูหนัง AV ไอ้สัตว์ดูของใครอะ แก่จนป่านนี้แล้วเหี้ยเหลือแต่ลมแล้วไอ้สัตว์น้ำไม่มีแล้วพอเถอะนะฮุนเซนฮุนมาเน็ตบอกพ่อเลยนะเลิกได้เลิกเดี๋ยวนี้กูกลัวพลาดแกจะไปวางลิงก์เอาไงพอวางลิงก์ปุ๊บเนี่ย FC แม่งแห่เข้าไปดูไงเนี่ยเป็นพระบิดาแห่งสันติภาพจริงพาพวกเรามาพบสันติภาพนะในเว็บนี้ <laughs> โอ้โคตรน่าอายเลยเหี้ยผู้นำเขมรดูหนังโป๊ <laughs> นะครับเอาละครับก็คลิปนี้ก็อยากจะบอกอยู่ประมาณนี้ว่าเมื่อวานว่าวันนี้ในช่วงเช้าผู้บัญชาการทหารบกของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเดินทางมาพบผู้บัญชาการทหารบกของประเทศไทยที่กระทรวงกลาโหม นะครับในเรื่องส่วนของการพูดคุยหลักๆมี2เรื่อง3เรื่อง เรื่องแรกเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเรื่องที่2นะครับก็เป็นเรื่องของการฝึกซ้อมรบร่วมกันที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ว่ายังไม่ทราบว่าเดือนไหนเรื่องที่3ก็คือเรื่องสันติภาพซึ่งประเทศญี่ปุ่นเขารับทราบว่าเขาเข้าใจดีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นใครที่เป็นคนก่อเรื่องอะไรเงี้ยคือญี่ปุ่นเขารับทราบเรียบร้อยแล้วล่ะก็ขอขอบคุณกองทัพไทย ขอขอบคุณกองทัพนะครับที่อยู่กันด้วยความอดทนนะฮะอาจจะถูกกระแสกดดันบ้างอะไรบ้างนะครับผมเองก็เคยบ่นเรื่องกองทัพผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับทหารไทยทุกท่าน นะครับเพราะเราเป็นคนไทยเรารักชาติไงเราเห็นทหารถูกกระทำอย่างนี้เราก็รับไม่ได้แต่วันนี้เราเข้าใจเราพร้อมแล้วที่จะยืนเคียงข้างไปกับกองทัพให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างด้วยความวิริยะอุตสาหะมานะอดทนนะครับสรุปแล้วเขมรโดนฉีกหน้าเสียหมากันทั้งพ่อทั้งลูกเขาถึงบอกไงครับว่าไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้ฮุนเซนคือสองพ่อลูกตระกูลไร้แล้วซึ่งอนาคต สำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านใดต้องการสนับสนุนช่องก็สามารถที่จะสนับสนุนผ่านที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้ลำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะรีบไปดูตามลิงก์ก่อน เฮ้ยคุณมาเน็ตอย่าบอกพ่อเตือนด้วยนะอย่าวางลิงก์นะ